พระคาถาบูชาพระพุทธสิหิงค์ เสริมสร้างอำนาจจิต จัดการปัญหาต่างๆได้อย่างกล้าหาญ ดลบันดาลโชคลาภ เสริมสร้างความสำเร็จ ท่านว่าให้หมั่นบริกรรมสวดภาวนาพระคาถาบทนี้เป็นประจำค่ำเช้า พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยให้มีแต่สิ่งที่เป็นมงคลเกิดแก่ชีวิต ช่วยในการป้องกันสิ่งไม่ดี เช่นภัยอันตราย การคุกคาม หรือสิ่งชั่วร้ายที่อาจเข้ามาวุ่นวาย ทำให้รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัย ลดความเครียดและความวิตกกังวล ช่วยให้ชีวิตมีความสุขและมีความสงบมากยิ่งขึ้น ทั้งยังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกด้วย ท่านว่าวิเศษยิ่งนัก
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา 9 รอบ อิติปวระสิหิงโค อุตตมะยะโสปิเตโช ยัตถะกัตถะจิตโตโส สกาโรอุปาโท สการะพุทธศาสนัง โชตยันโตวะทีโป สุรณเรหิมะหิโต ทะระมาโนวะพุทโธติ อิติปวระสิหิงโค อุตตมะยะโสปิเตโช ยัตถะกัตถะจิตโตโส สกาโรอุปาโท สการะพุทธศาสนัง โชตยันโตวะทีโป สุรณเรหิมะหิโต ทะระมาโนวะพุทโธติ อิติปวระสิหิงโค อุตตมะยะโสปิเตโช ยัตถะกัตถะจิตโตโส สกาโรอุปาโท สการะพุทธศาสนังโชตยันโตวะทีโป สุรณเรหิมหิโต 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 ทะระมาโนวะพุทโธติ อิติปวระสิหิงโค อุตตมะยะโสปิเตโช ยัตถะกัตถะจิตโตโส สกการโรอุปาโท สการะพุทธศาสนังโชตยันโตวะทีโป สุรณเรหิมหิโต ทะระมาโนวะพุทโธติ อิติปวระสิหิงโค อุตตมะยะโสปิเตโช ยัตถะกัตถะจิตโตโส สกการโรอุปาโท สการะพุทธศาสนังโชตยันโตวะทีโป สุรณเรหิมหิโต ทะระมาโนวะพุทโธติ อิติปวระสิหิงโค อุตตมะยะโสปิเตโช ยัตถะกัตถะจิตโตโส สกการโรอุปาโท สการะพุทธศาสนังโชตยันโตวะทีโป สุรณเรหิมหิโต ทะระมาโนวะพุทโธติ การสวดคาถาบูชาพระพุทธสิหิงค์ด้วยความศรัทธาและความตั้งใจ จะช่วยเสริมสร้างชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองและเต็มไปด้วยความสุขได้เป็นอย่างดี ช่วยป้องกันภัยอันตราย ดลบันดาลโชคลาภ เสริมสร้างความสำเร็จทั้งด้านการเรียน การทำงาน และการประกอบอาชีพ พบสันติสุขภายในจิตใจของตนเอง ความเครียดและความวิตกกังวลจะถูกขจัดออกไป ช่วยให้ชีวิตมีแต่ความสงบสุข